โอ้น้องแมวสุดๆจับอะไรได้เนี่ย ว้าว โอ้โหเหยียบหางเลยน้องสวยๆโอ้เขี่ยด้วยโอ้เก่งจังเลย ดูดูดูน้องสวยๆสิโอ้เล่นเลยเล่นเลยโอ้โห ดูสิ น้องสวยๆเก่งจริงๆเลยอ่ะ จับมาได้โอ้เสียงหนูยังร้องเลยจิ๊ดจิ๊ดดูน้องสวยๆคาบไปละ คาบไปไหนแล้วเนี่ย นั่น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 แอบไปอยู่ตรงโน้นแล้ว น้องสวยๆแอบไป ไหนดูสิดูสิ นั่งเฝ้ากันหนีอ่ะลูก น้องสวยๆกลัวหนีหรือเปล่าคะ เนี่ยจ้องใหญ่เลยโอ้เก่งเก่งเก่งมากเลยโอ้ดูสิ น้องสวยๆจับได้โห ดูน้องสวยๆจับหนูได้สิโอ้ดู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 หนูโหโหเล่นใหญ่เลยเอามาเล่น จับเพื่อเอามาเล่นน้องสวยๆจับเพื่อมาเล่นโอ้ ดูเล่นใหญ่เลยโอ้วิ่งหนีไปเลย หนีไปแล้วน้องสวยหนีไปแล้ว ตามไม่ทันแล้ว